สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ Big Ad พาไปชมนะครับอีกแล้ว นะครับวันดีๆ สถานที่ดีๆเรื่องดีๆนะครับนำให้เรามา พบกัน นะครับวันนี้ผมจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวัดไหนสถานที่อะไรนะครับเรื่องอะไรแต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของความเป็นสิริมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหรียญหรือว่าบารมีศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่หลวงพ่อนะครับองค์ไหนก็แล้วแต่นะครับที่รายการ Big Ad นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ต้องฝากว่าผมเองเนี่ยไม่มีอาชีพ รับเช่าพระขายพระไม่มีศูนย์พระใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็มาทำด้วยใจที่ว่า ชอบในสิ่งนี้นะครับ ก็มานำเสนอความเป็นสิริมงคลสู่ท่านผู้ชมและสมาชิกรายการ Big Ad ทุกท่านครับรายละเอียดจะเป็นไงนั้นเดี๋ยว ท่านผู้ชมตามผมไปดูนะครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรบ้างที่เป็นสิริมงคลนะครับท่านสามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่านนะครับก็ต้องฝากว่า เรื่องราวที่รายการ Big Ad นำเสนอนั้นขอให้ท่านใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับท่านก็ต้องพิจารณานะครับ ผมไปคัดเลือกสิ่งดีๆที่เป็นสิริมงคลที่รับรู้รับเห็นและเจอมานะครับหรือว่ามีผู้รู้เล่าให้ฟังต่อๆกันมาก็ นำเรื่องราวเหล่านั้นมานำเสนอให้ท่านได้พบกับสิ่งดีๆนะครับ มีอะไรที่ท่านจะสามารถนำเสนอรายการเราได้ โทรมาบอกผมก็ได้นะครับแอดไลน์มาเลยก็ได้หรือว่าจะมีคอมเมนต์ใต้คลิปต่างๆก็ได้นะครับวันนี้ฝากไว้และตามผมไปดูนะครับว่าวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอให้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังและการตัดสินใจอยู่ที่ท่านนะครับ ผมเองก็ตั้งใจที่จะนำเสนอไม่ว่าการจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวการทำบุญไหว้พระ เหรียญพระครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับว่าผมเองเนี่ยชอบเป็นคนชอบทำบุญชอบพาครอบครัวไปทำบุญนะครับ แล้วก็อยากให้สิ่งดีๆเหล่านี้เกิดเป็นสิริมงคลกับทุกๆท่านนะครับเลยพยายามสร้างสรรค์งานออกมาเพื่อให้ได้รับชมกันแบบง่ายๆสบายๆในสไตล์ของ Big Ad พาไปชมครับ